ใช่แล้วแม่งแจกแต่ของแท้งกับเทียไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ยฮัลโหลอะไรวะเนี่ยเฮ้ยออฟทองออฟลุงโอ้ย เชียนคอ ลงอะไรดีลงนี่ก็ได้ โซโล่มึงถือไป อันนี้ผมรอทำวาวดีกว่าของผมปกติแล้วสวัสดีครับสวัสดีคุณเดปอนครับถ้ากระตุกบอกผมนะผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันแต่บอกผมที <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ดูบอร์ดใครเลยเนี่ยมีใคร contest golden อวยหัวคอกเราเปล่าวะ ไม่มีเนาะ ไม่ได้โฟกัสเกมเลยอะ ทำไมถึงได้ตะหลิวคู่ น่าจะห้อง loot subscription มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนผมเข้ามาเออใช่ loot subscription แต่ผมไม่ได้เก็บต้นไม้อะไรเลยนี่ผมต้องเก็บเงิน70ก่อนนี่หว่าไออักเมนนี้เดี๋ยวผมลืมอีก Golden Feed เนี่ยเก็บเงิน70ครับแล้วแม่งออกแต่ของแท้งเว้ยมีแต่ของแท้ง เอานี่มาก็ได้เอาตังค์หน่อย
Such a busy
ขาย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  ไม่มีอะไรใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเคเอาตังค์ ใช้ครบแล้วก็นี่ executioner โอเคเก็บ70บาทแล้วก็เรื่อยๆไม่มีของให้อเฟเลยอ่ะอันนี้คือความหยาบอยากกลับไปเล่น13แก้มือ9คอนแพ้10คอน <laughs> เดี๋ยวมันก็กลับมาให้เล่นมั้งแต่น่าจะนานนะมันยังหมุนอยู่ไหมเนี่ยทำไมจอแสดงตัวอย่างไลฟ์ผมมันยังหมุนอยู่วะ มันหมุนอยู่ไหมเนี่ย เป็นเพราะอะไรเนี่ย ผมปรับ bitrate แล้วนะภาพมันไอ้นี่ไหมภาพมันแตกไหมหรือว่ามันปกติยังไงบอกผมทีนะ อ๋อสู้ไม่ได้เลยใช่ไหม เซต10เข้า Golden ตอนไหน ผมไม่รู้อ่ะเกมแม่งยังไม่ประกาศเลยเว้ยผมติดตามหน้าเพจมันอยู่อ่ะคือตอนเนี้ย ในชีวิตผมเนี่ยลุ้นอยู่อย่างเดียวว่าเซต10แม่งจะเข้า Golden หรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ยนะ <laughs> ลุ้นชิบหาย วันไหนคือมันประกาศว่าเออ Golden จะเข้านี่คือแบบผมน่าจะดีใจมากๆเพราะว่าผมจะได้เล่นเซต10ใน Golden สักที ผมไม่อยากเล่นใน TFT อ่ะผมจะได้ทำคอนเทนต์ด้วยไม่รู้ว่ามันจะเอาเข้าไหมแต่มันน่าจะเอาเข้าแหละมันน่าจะตามรอยเซต10อ่ะตอนนี้เซต10มันเอาเข้าตอนประมาณ patch 14.4อ่ะแต่ของ Golden มันอยู่ประมาณ patch 14.3b อ่ะผมไม่รู้ว่า patch หน้ามันจะเอาเข้าไหม เซต10สนุกไหมพี่สนุกกว่าเซตนี้แบบประมาณ 300% นะครับ <laughs> <laughs> น่าจะ 300% ได้ นี่หายกระตุกแล้วไหมหายแล้วใช่ไหมทุกคน กระตุกอยู่ไหมเนี่ยแต่บอร์ดผมนี่แบบขี้เกียจเกินอะตอนเนี้ยไอ้แค่สู้ใครไม่ได้เลยผมจะหลุด damage ไม่มีไอ้แค่มีแต่ของ tank Oh my god Oh my fucking god something wrong with me อันนี้เขาไม่แพ้ใครเลยเนี่ยเท็กชี่ เฮ้ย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 แล้วโอ้โหแล้ว third pick ด้วยไม่ใช่ second ด้วยนะ damn bro อ่า fuck man เฮ้ยงั้นกูขอธนูก็ได้ เปิดได้แค่2 golden เลย ผมอยากรีบเปิด4อ่ะ แม่งอาเฟถือตะหลิวอาเฟถือกระทะโคตรดี ไม่มีของ damage เลยแม่งมีแต่ของแท้งไอ้เหี้ย น้ำตาจะไหล เฮ้ยมันมีคนเล่นเท็กชี่2บ้านเลยบ้านนี้ก็เท็กชี่ไม่ใช่เหรอเออแม่งแย่งกันเล่นเท็กชี่ ไม่แน่มันอาจจะไปเล่น street ก็ได้มั้งไปเล่นไอ้นั่นน่ะแบนซิก สวัสดีครับสวัสดีคุณ ไม่ประสงค์ออกนามครับ มันกระตุกไหมเนี่ย เห็นผลโหวตแม่งเท่ากันเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งกระตุกหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูสู้ใครไม่ได้เลยเฮ้ยมึงเอาของ damage ให้กูเหอะ จะตายห่าแล้วเกม ไอ้เหี้ย เช็ดตอนนี้ผมอยู่ที่เน็ตอัพไม่ออกเสียงหายแล้ว เอ๊ะบอก <laughs> สรุปหายแล้วไหมหายแล้วใช่ไหม เนี่ยบางคนบอกแอบกระตุกนะถ้าผมต้องทำไงวะเนี่ย เซ็งว่ะ เป็นที่เน็ตผมปะวะเพราะว่าวันนี้ช่างมันเพิ่งมาทำอ่ะ ช่างมันเพิ่งมาแก้เน็ตให้อ่ะแล้วเมื่อวานผมแม่งไม่มีเน็ตใช้ไปวันหนึ่งไอ้เหี้ยผมจะต้องทำยังไงแล้วผมต้องจ่ายราคาเต็มไหมอ่ะแล้วผมไม่ได้ใช้เน็ตไปวันหนึ่ง นี่ผมเสียเปรียบไหมเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> แม่งเอ้ย ปกติจาก iPhone 16 Pro Max ไปเวนั้นซะอีกเพิ่งดูคลิป Golden ล่าสุดเพิ่งรู้ว่าพี่อยู่เพชรผมอยู่หัวหิน ผมอยู่หาดเจ้าสำราญนะครับ ปรับ delay ไม่ก็ลองรี IP เน็ตดูแต่ผมไม่อยากให้มัน delay เยอะอะดิ เผื่อแบบบางคนกดดักเงี้ยมาเล่นด้วยกันน่ะ ไอ้แค่แต่เลือดผมไหลไม่หยุดเลยนะตอนนี้เหลือ50กว่าแล้ว แล้วของ damage ผมจะได้หรือเปล่า รอบคลิปรอบนี้ คำถามเลย ไอ้เหี้ย ไอ้ เชี่ยดูเนี่ยตอน stage 2ผมได้ blue buff มานะ tear 2อันแล้วดูไอ้เหี้ยแม่งแจก tear มาให้ผมอีก2อัน ผมว่าไอ้เกมเชี่ยนี่มันโกงส้นตีนผมเว้ยจริงนะ จริงนะเนี่ย ไอ้เชี่ยเกมเชี่ยนี่มันโกงส้นตีนผมละ แล้วกูทำของอะไรได้บ้างวะฮะฮัลโหล โอ้ยไอ้เชี่ยผมงึดว่ะจริงๆนะ เฮ้ย เชี่ยผมต้องสแลมแล้วผมก็ทุบอะ แล้วออกเป็นโชจิน กูเพิ่งทุบเทียทิ้งไปไอ้ กูร้อน ของ damage กูอยู่ไหนเชี่ยแล้วผมต้องทำยังไงกับชีวิต item เยอะนักไอ้เหี้ย ไม่มีด้วยแพนโดล่าไม่มีครับอันนี้ ไอ้เหี้ยผม <laughs> เฮ้ย โลกัน
Yeah, come on.
แอนนี่กูอะ มึงให้ของแบบนี้มึงก็เอาแอนนี่มาให้กูแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะระยำตำบอลเกินไปแล้วเพื่อน โอเคโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับเมื่อกี้ผมน่าจะ ร้อนไปนิดหนึ่งอันนี้ผมขออภัยด้วย คุยกันได้นะแบบนี้ คุยกันได้เลย มันอาจจะเป็นตามบีฟไงแบบแกล้งให้เราแบบหัวร้อนอะไรเฉยๆ ประมาณนั้นนะ แกล้งเราหัวร้อนเฉยๆเดี๋ยวผมต้องใช้ตังค์ให้ครบก่อนจริงๆแบบมันอยู่ในสคริปต์อยู่แล้วไง เราก็ไปโวยวายกระโตกกระตากไง ทำไมเล่นโหมดนี้ผมจะเอาของอะดิ จะเอาของให้ครบอะ เชื่อแต่กูก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะแม่งเอ้ยมันไม่มี damage ด้วยเหี้ย คือประเด็นคือแม่งไม่มี damage เว้ย เอาชื่ออะไรผมเขียนผิดเหรอ <laughs> ลืมแก้ไป100ซะแล้วอะ112ซะด้วยเนี่ยเลขมงคล หยอกหยอกหยอก โลก่อนตอนเนี้ย โอเคสวย ไอ้เฮียนี่มาจากไหนเนี่ยเนียนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ลงก็ได้ลงนี่ก็ได้ ไม่มีของ damage ให้อเฟแล้วกูต้องเล่นแอนนี่แบกอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย หัวกูจะปวด กูต้องเล่นแอนนี่แบกอีกแล้วเหรอ ได้ของอะไรล่ะครับหมวดนี้ไอ้พวกของรางวัลจาก part ของอะไรพวกนั้นนะครับมันเป็นแบบเหมือนของ rare อะเล่นเอาเก็บไว้เป็นพวกกรอบรูปกรอบอะไรพวกเนี้ยสรุปนี่มันหายกระตุกแล้วใช่ไหมทุกคน ปกติแล้วใช่ไหม ผมจะได้สบายใจหน่อยไม่ต้องคอยแบบพะวงนี่ <laughs> ปกติแล้วใช่ไหมเอ๊ะคุยกันได้เว้ยทุกคนพอมีภาพหน่อยแบบนี้ผมว่าของแจกมันห่วยเกินผมเลยไม่เล่นผมมันเผื่อแบบไอ้นี่ไงเผื่อแบบมันเป็นของแรอะไรเงี้ย แม่งมัน เล่นไอ้นี่แบกก็ได้ ใครที่ไม่รู้นะครับว่าทำไมผมถึงไม่อยากเล่นไอ้นี่แบกเรื่องมันยาวแล้ววันนี้ เล่าให้ฟังนี่น่าจะยาวนิดนึง ปกติอ่ะโอเคผมสบายใจละ แต่ไหนๆมันก็ นั่นแล้วอ่ะก็สักหน่อยแล้วกันเล่นก็ได้เรื่องมันยาวครับเรื่องมันยาวอันนี้อยากฟัง <laughs> มันไม่มีอะไรหรอกผมเคยเล่นอันนี้แบกแล้วผมก็แตกแปดแค่นั้นแหละผมก็เลยไม่อยากเล่นมัน <laughs> แค่นั้นเลยมีแค่นั้นแหละ ผมพยายามเล่นอันนี้แบกแล้วผมก็แตกแปด แต่ตานี้มันมีแต่ของเล่นแคสไงแล้วแม่งเล่น Golden Ox อ่ะ อันนี้มันต้องเล่นแอมเว้ยมันถึงจะเก่งอ่ะ แล้วอาเฟผมไม่มีของสักชิ้นไอ้เหี้ยน้ำตาผมจะไหล What the hell ดู damage อันนี้ดิ 5,000 เอง ต้องหาของให้อาเฟอ่ะไม่งั้นคือ ตายห้า ตายห้าแน่นอน บทนี้มีตัวแจกฟรีน่ารักนะเหมือนไอตัวนั้นแหละไอตัวไอขี่ยานนั่นนะ นั่นแหละที่ผมอยากได้อยู่นะ ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นนะเนาะ โลแม่งเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
Hear the innocent cry out.
อยู่เวล8โลแม่งยันตายแหละจบๆ โอเคต้นไม้ครบละ โลยาวๆ จะได้การเล่นนะผมจะเอามาเปิดไอ้นี่ เปิดมอด ไม่ใช่เปิดมอดเดี๋ยวพูดว่าเปิดความสามารถมานะเอาตาเขาเล่นออกมาใส่ให้ซาย่าดีกว่า ไหวไหมนี่ ตานี้อันนี้มีภาพ มีของดีอ่ะของ BAS มันเลยอ่ะ น่าจะพอช่วยได้แหละมั้งเสกหมีรัวๆ แมวยูมิ จริงๆผมอยากได้ damage จากไอ้นี่มาช่วยอ่ะไอ้ ชื่ออะไรนะ เนี่ยแอนิมา ผมว่ายูมิมันไม่ได้ value ขนาดนั้นนะเปิดแค่แอม2ไม่ได้เก่งมากปกติเอามาเสกหมีอย่างเดียวในคอม Golden Ox นั่นแหละหน้าที่มีแค่นั้นแหละแต่ตานี้ผมไม่มีของกายภาพสักชิ้น ที่มีก็คือมีดาบกับหมัดเนี่ยแล้วก็ดาบนี่ไม่ใช่ด้วยดาบนี่ได้มาจากโชว์ได้มาจากการทุบซึ่งที่ทุบก็คือบูบับเกมนี้ผมมีแต่เทียแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เห็นไหม เฮ้ยมีคนสู้ให้วะเฮ้ยว่าไม่ได้อันนี้เหมือนเกมมันได้ยินว่าเราด่าอยู่เฮ้ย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 ว่าไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ เอาละเป็นเรื่อง มาเป็นเรื่องมีตัดฮิวยังวะมีแล้วนี่วะ อันนี้อะไรอะ ดูดเลือด ผมขี้เกียจเล่นสายไอเซฟเฟอร์นะขี้เกียจมา position แบบยกคนอื่น <laughs> เลยเล่นแม่งอันนี้แหละ จบ นี่แหละ ดาบมาก่อนเผื่อมัน drop item เอาเวลดีกว่า ไปเวล9เอ๊ะ อันนี้แบกหวังว่านะ ถ้าเวียโก้2คือผมจะอุ่นใจวันนี้ ผมไม่มีของกายภาพเลยไอ้เหี้ยมีแต่ของเร่ง cast ตานี้ และอันนี้มันจะช่วยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเรียกหมีมาแล้วเฮ้ยเอาวะ เอาวะเฮ้ย damage เป็นหมื่นนะเฮ้ยเชื่อว่าไม่ได้วะตานี้ของ สักพักเอาเฟหนึ่งอุนซู damage มากกว่าแอนนี่ไม่วะ อันนี้เอาให้อยู่ได้ damage จากแอนิมามาช่วยเยอะไหมวะ1,100หรือว่าเปิด amp ดีวะ เปิด amp เหรอ แล้วทำไมผมได้แต่เซจูนี่วะเนี่ยที่ว่าเวียโก้มันเสกมาให้เนี่ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมเปิด amp ดีไหมแต่ว่านี่เราได้ damage จากแอนิมา เปิด amp มันจะ diff ขนาดนั้นเปล่าวะไม่มั้ง เจอกันเวทอันเดียวอันนี้ง่อยเออดิ วันนี้ไลฟ์2รอบไม่ครับรอบแรกมันกระตุกอะดิผมเลยลงไลฟ์แล้วก็ อันนี้ใหม่เออยูมิมันก็แอนิมาดีกว่าผมลืมโทษ ยูมิมันก็แอนิมาดีกว่า <laughs> ผมไปติดภาพว่าไปเล่นกับบอร์ดแอมมาดิ แล้วผมก็เลยลืมไปเลยว่ามันเป็นแอนิมา ลืมเฮ้ยมีดาบ2อันสวย เฮดเบดมาละ เป็นเรื่อง ได้อยู่ ลืมไปเลยโทษ ปกติเล่นแต่คอมหมาแมวอะแล้วก็ลืมไปเลยว่าแม่งเป็นอนิมา โลครับ เฮ้ย มันให้ความหวังหรือเปล่าวะ ให้ความหวังหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่เก่งกว่าแน่นอนอะ เสกแซกยังไงก็เก่งกว่า เสกเชี่ยเนี่ยยังไงก็เก่งกว่า ของแท้งสับไม่ทันเลยดิ ไม่เป็นไรไหวอยู่ ไหวอยู่แหละ แบนซิก มันไม่ใช่นี่หว่ามันมีคนเล่นเวียก้า2คนนี่หว่า นี่เวกเอ็กโซ เฮ้ยอันนี้ของดีนะเนี่ย เอาดีป่าวะ เหมือนจะไม่เลยวะทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นวะ อยากได้ IE มากกว่าแต่ว่าอันนี้ก็ได้ <laughs> สายตาพี่ชายนี่แบก มีแต่ของเล่นแคสอะเดี๋ยวตาเนี้ย มันเสกหมีไวอยู่อะมันก็พอแบบได้อยู่แล้วมั้ง ไม่แย่ เดี๋ยวต้องสับของแท้งให้ ไอ้นี่ก่อน เช่นนี้ต้องไปแล้วนะแล้วก็เป็นนี่แทนสับนี่ โลครับโอ้โอเค โอเค อ๋อตังไม่พอ ขาด2ทีผมต้องขายแค่นี้แล้วก็ เดี๋ยวก็รอตังจากออกแล้วกันแล้วค่อยโล2ที ขอประมาณ3 บาทอะ ได้ไหมเนี่ย เอาไปก่อน1ที เฮ้ยแพ้ปะนี่ เอื้อแตก ตังไม่ได้แล้ว เอื้อ อีก1ทีโอเคครบครบครบ
Not you.
แพ้อะไรวะแพ้เวกเหรอ เวโก้ของไม่ครบอะไอ้ละไอ้เฮียนี่ไม่2ดาวสักทีวะผมหามานานแล้วเนี่ยผมโลไปเยอะอยู่นะ มันต้องให้บนนี่หว่า ผมค่อยมีภาพหน่อย เมื่อกี้ผมแพ้ใครวะ แพ้เวกเหรอ แซกแทนกาเลนเอ้ยกาเลนแทนแซก ถ้าแซกมัน2อะผมอยากให้มันเป็นตัวแท้งหลักเว้ยแม่งเก่งกว่าลีโอน่าแน่ๆ แล้วไอออร่าผมก็อยากให้มันสับ Kobuko อะ ผมไม่มีของให้ ไอไซย่ามั้งไม่ต้องซีเรียสหรอกมั้ง เอาเฟส2แล้วอ่ะมันน่าจะพอมีภาพบ้างแหละ เนี่ยเสกหมีรัวๆเลย ดูดิเฟแม่ง damage เยอะกว่าเอนนี่เอนนี่แม่งคือแบบ damage รองอะโอเคแซก2แล้ว อาเลนก็ เมื่อกี้ผมกดขายอะไรวะ เมื่อกี้ผมกดขายแอนนี่ไปตัวหนึ่ง ไอ้เชี่ยเมาส์ลั่น <laughs> เสด็จ เมาส์ลั่น ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดมันอยากสามเดี๋ยวมันก็มาเองแหละ ถ้าเกิดมันจะสามเดี๋ยวมันก็มาเองแหละ ต้องเรียกร้องหรอก ของแท้ง เชื่อ เอาอะไรดีวะเนี่ย แค่นี้ก็ได้ เอาให้เคแล้วกันเดี๋ยวรอเล่นเคก็ได้ สวัสดีครับไม่ได้ดูไลฟ์สักพักเลยสวัสดีครับคุณพยุติธร เมื่อวานผมก็หยุดด้วยแหละเมื่อวานผมไอ้นี่ เน็ตหลุด น่า จะสายไฟเน็ตน่าจะสายเน็ตขาดนะเมื่อวานเนี้ย
Knowledge is power. Try reading a book.
แซกซิลเวอร์เมียโหดไหม ไม่รู้อ่ะแซกมันเวทอะไรไม่ใช่เหรอ แซกมัน damage เวทอะเดี๋ยวผม roll เอา stack แล้วกัน เฮ้ยเคมาแล้ว แต่ไม่มีสล็อตลงอยู่ดีอ่ะถ้าจะลงได้ก็แทนเนี่ยแทนออร่ากับเนี่ย แทนก็ได้มั้งแล้วเราเล่นนี่ดีกว่า เราเล่นเคตีไกลดีกว่า เคตีไกล โหลให้ครบ stack แล้วกันตานี้ ออร่าเราไม่เล่นละช่างแม่ง นี่เล่นตัวนี้ดีกว่า มีของแล้วไง ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวเล่น Kobuko แทนไอ้ซาย่าดีกว่า เฮ้ยแต่ว่ามันต้องเอา marksman เพื่อให้เฟเนาะ ร้อยครบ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  ร้อยครบร้อยครบก่อน ครบยังวะ ครบแล้วมั้ง ครบแล้วแหละโอเคครบแล้ว ก็เล่น แล้วผมแพ้คนนั้นได้ยังไงวะเนี่ยเอาไม่แพ้นี่หว่าชนะโอเค ข้ามสองตัวไม่ผมไม่ได้จะทำ3ดาวแล้วผมเราไว้มันครบๆก็พอแล้ว เนี่ยเก็บตังค์ดีกว่า ถ้าเกิดไอ้ที่หนึ่งมันเลือดเยอะอยู่เราอาจจะไปทำได้แต่เดี๋ยวผมเก็บตังค์ละอันนี้ผมจะโลให้มันครบๆเฉยๆเอา stack ได้เค2ดาวด้วย โอเคยืนสายาโอเคไปยืนไม่ซ้ายก็ขวาสายาโอเคได้เลย แต่สายาเนี่ยผมจะเล่นดีหรือเปล่าวะหรือว่าผมเล่นเป็น Kobuko ดีกว่า เคมันกาดวะ ไออีดีกว่ามั้งเฟเก่งแน่ไออีอ่ะ อยากเล่น Kobuko แทนซาย่านะตัว5 บาทให้หมดเลย Golden Ox Legend อะ Marksman ไม่ต้องซีเรียสแม่ง ออกมาแล้ว เคออกไงโหดๆนี่ เคออก คอกเอเคออก เอาของไปด้วย เดี๋ยวนี้ก็ได้ โอเค มึงเอาไปเก็บตังค์ครับ ไออีอาเฟดีกว่า เคมันไม่ได้ใช้ skill เยอะขนาดนั้นอะ อาเฟแรงกว่า skill เคเดดเบดก็ได้ โหเฮียโดนแบนจะตายห่าไปแล้วสเคกูไม่มีดูดเลือด เฮ้ยเคตีไกลแล้ว เคตีไกลแล้ว เฮ้ยแล้วมึงพุ่งไปทำไมเพื่อนเฮ้ยมีดูดเลือดมีดูดเลือดเอาแล้วเคซอยไง เคกูซอยเอ้ย damage นำเลยว่ะเฮ้ย เคเอาว่ะ เฮียเคฟันยับไม่ตายด้วย เอาอย่างเรื่องเฮ้ย Kobuko 2แล้ววะ Kobuko 2นี้ผมว่าผมเล่นแทนซาย่าเดี๋ยววะ ขึ้น10เก็บตังค์ก่อน มา Legend Board Legend Board Golden Ox ตัว5 บาทมี1 2 3 4 5ตัวเอ้ยผมลืมเอาให้เคกินว่ะ Legend Board Golden Ox ครับ มาเคกูฟันไง เคตีไกลไง ไอ้โดนไปเลย เคกินไข่เคหิวไปก่อนตอนนี้ ขอยนี่3ไม่เอา5 บาทแทนเหรอ5 บาทดีกว่ามั้ง เอา5 บาทดีกว่ามั้ง5 บาทดีกว่ามั้งทุกคน อันนี้ช่างมันเถอะ ได้คลิปไม่เอาแล้ว Golden Ox เยอะเกินไปแล้ว Golden Ox มันจะเต็มช่องอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ทำเซต14มานี่ผมว่าน่าจะเป็น Golden Ox อยู่ประมาณเกินครึ่งนะ
In shadow.
ได้ผมเดา แต่ไม่ถึงหรอกพูดเล่นเหมือนกันแหละ ไออีเฮดีมัน ไปเวล10โล
Live fast, die young.
โล เฮ้ยมึงจะออกแต่2ตัวนี้หรือไงเนี่ย ไม่เอาซามิล่า ตังหมดแล้ว ออกน้อย โอ้ยโอเคขายบอร์ดปะ เฮ้ยแต่เขาเวล10เหมือนกันว่ะไอ้เชี่ยเก็บแซกผมไปแล้วอ่ะฮัลโหล เมื่อกี้ผมแล้ว เก็บแซกผมทำไม เอาแซกผมไปทำไม เอาแซกคืนมา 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 โอ้เก็บแซกผมทำไมนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตัวเดียวนี่หว่าเพิ่งรู้เพิ่งเห็น ขายแม่งเลยเราไม่ได้สนไอ้นี่อยู่แล้ว ฮ่าฮ่า เชี่ยสรุปกูโดนกีฟแล้วกูก็ตาย <laughs> เฮ้ยแม่งไม่ออก Kobuko ไอ้เหี้ย Kobuko ไม่ออก แล้วผมชนะด้วยเนี่ย legend board เลย เคกูเล่นออกมันโหดอยู่นะเฮ้ยแพ้ดิแพ้ดิเออ damage ไม่พอหรอก เอ มาเว content อยู่แล้วผมเอ้าผมจะตายนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยผมจะตายนี่หว่าผมเพิ่งเห็นตัวเองนะ เรียบ เรียบ to the ร้อย Kobuko ตีไกล แคสไวที่สุดในยุค นะทำอะไรอะ Surprise motherfucker มันบั๊กหรือเปล่า Kobuko บั๊กไหมเนี่ย เฮ้ย damage มีไหมเนี่ยตายหรือเปล่าเดี๋ยวโดนตบไปเนี่ยเฮ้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 ยแปลกๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ชื่อกูยังชอบเลยวะ ไอ้เหี้ยเกมแรกมึงก็เอากูเลยเหรอไอ้เหี้ย ฮัลโหล มึงเอาตั้งแต่กูเกมแรกเลยเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย เชี่ยแม่งเอาตั้งแต่เกมแรก กูทำทำไมเนี่ย เฮีย เชี่ย5 บาท3 ดาวเว้ย ไอ้เชี่ยหมดความขลังเลยอะฮัลโหล เชี่ยมันหมดแล้วความขลังอะ ไอ้เหี้ย กูจะหลุด <laughs> Kobuko 3ดาวครับทุกคน Kobuko 3ดาว
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน